เราก็มาถึงเมืองคิโนซากิเป็นประสบการณ์ออนเซ็นครั้งแรกคิโนซากิเบลนเธอก็ต้องเลือกว่าเธอจะเอาสีหรือเอากันความหนาว

지난 너에게 전화했어 묻고 싶은 게 많아 I got so many questions 오랜만이야 라는 말도 못할 채 Are you fine fine 이란 말만 대문네 너가 잘 지내고 있는 거나 알아 그냥 그 목소리가 듣고 싶은 거를 어떻게 I say I miss you but 그건 나의 실수 너와 다시 친구가 되고 싶은 백수 a g l e 세상이 멸망하면 나 <laughs> 용서해주겠니 그리도 아냐했던놈 그래 친구들은 먼저 전화하면 지는 거래 이건 이별 노래 아니 우리 미래를 결정하기 차다고떠나는추억여행그러지마 침대에 누 นั่งรถนะคะมาประมาณสชั่วโมงแล้วเราก็มาถึงเมืองคินโอซากิมันเป็นเมืองที่เขาดังเรื่องปูอากาศก็เท่าๆกับที่เกียวโตวเราเอาของมาเก็บที่โรงแรมแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปเดินกินข้าวนะคะจริงๆอันนี้เพิ่งกลางวันแล้วันนี้ฝนตกด้วยแต่ว่าเมืองเขาจะเป็นเมืองแบบสไตล์ต่างจังหวัดน่ารักดูสงบมากอันนี้เป็นร้านเหมือนขายอาหารสดปูแล้วเหมือนเขามาทำรายการอะไรอยู่ด้วยไม่รู้ เดี๋ยวเราจะนอนที่เนี่ยหนึ่งคืนจริงๆที่เนี่ยเป็นเมืองออนเซ็นนะคะก็คือแบบรอบๆเป็นออนเซ็นให้เราเป็นก็ว่ามีประมาณเจ็ดที่เหมือนสี่ <4 S 2> โมงฝนหยุด <c oughs> อ,อยู่โรีบริษัทแม่หาเลี้ยงจำก,กัด <c oughs> Jesus take a lifetime. กลางวันสิกลางวันที่เวลาบ่ายสองโมงอาหารทะเลสมมากแต่ว่าปูเขามันไม่ค่อยมันเป็นป,ะป,ะาาปูทะเลบ้านเราอร่อยกว่าปูทะเลบ้านเราอร่อยกว่าะคะ่ะใช่แต่ว่ามันก็แล้วแต่บางคนเขาก็หิดกันเพราะว่ามันราคาแพงมไม่รู้อะทั่นี้ขนาดมากิน แต่ว่าข้าวไข่ปลาแซลมอนอร่อย<ช>ไม่ข้าวเลยกินได้กับหมดเลยอะ<ช>่ะกำลังจะไปหาของหวานไปกินกาแฟาขน,นมนีลังคิด่อยากออนเซ็นแล้วอยากเดินเล่นใช่ไม่อยากออนเซ็นแล้วอยากเดินเล่นนะอยากไปดูร้านกระเป๋า ไนีน่ารักอันนี้มันดูวินเทจน่ารักอะชอบอะน่ารัก m 6分 2AM10 室。AM10 はチェックアウトタイムです。それから、キノサキ、ソトユー、パブリックバス。4、プレイスエンターです。 เออเพาหนั้น very beautiful ออเนี่ยนี่ถือโรงแรมสวยเราจะมาทำ room tour เข้ามาเราจะเป็นแบบนี้เขาไม่ให้ลากกระเป๋าอ่ะเกินอันนี้เนอะไม่รู้เป็นเพราะว่าเขากลัวพื้นพังหรือว่าเสียงดังหรือเปล่าพอเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นห้องแบบนี้ very Japanese หลาวเสื้อคลุมนะคะที่พอใส่ยูกันตะเราก็ต้องใส่อันนี้ทับอีกรอบนะ แล้วก็นี้เป็นโต๊ะกลางอันนี้ก็เ,ออเป็นที่โลง่ลงๆอย่างนี้เลยทีวีอันนี้มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็ต,ตรงนี้เป็นห้องน้าบอมีที่พักแล้วก็เดี๋ยวตอนที่เราไปข้างนอกอะ่ะเขาจะมาทําเตียงให้ก็คือถ้าสมมติว่าเป็นออนเซนเขาจะไม่มีห้องอาบน้ํก็คือต้องไปอาบน้าตรงออนเซนนะคะ จริงๆตอนนี้ประมาณ5โมงครึ่ง,งก็ถือว่ายังไม่เย็นมากแต่ว่ามันมืดไปหมดเลยนะเราจะมาเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปข้างนอกกันเดี๋ยวเราจะออกไปวันเซนกันนะคะ่ะตื่นเต้นนี่คือการใส่ย,ยูกะตะครั้งแรก เพิ่งออนเซนน็นเสร็จนะคะเป็นประสบการณ์ oh, <okay. S 1> ออนเซ็นครั้งแรก <laughs> ต้องถามว่ารู้สึกสบายไหมคะรู้สึกตัวเบาไป10%เโอเคเดี๋ยว2องทุ่มมีอีกนะคะยกเว้นว่าถ้าไม่อยากก็จะไปจรไปจริง,รงๆเดี๋ยวตอน2องทุ่มเราจองเป็น private onsen ที่โรงแรมแ่พอออกมามันก็จะมีแบบตู้ให้กดน้ำอ่ะน้ำแอปเปิลเขาอร่อยนะอร่อยมากเลยลืมทุกสิ่งลืมทุกอย่าง เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันที่สันจาบใช่ไหมคะนะ<ช>้าเอนเ๋น่าเ๋เดินนำนะฝน,น,นยังตกไหมคะไม่แต่พอขึ้นมาจากออนเซนแล้วมันมันยังอุ่นๆอยู่อ่ะเมื่อกี้พอดีเห็นว่ามันมีเป็นพาซ่านะคะเดี๋ยวจะเดินมาดูว่ามีอะไรบ้างหนูเดินในชุดยุก,กันปะคือแบบว่า เขาปิดกันหมดแล้วนะคะไปไม่ย่ยอกาแฟเข้มมากเลยอ่ะ คือกาแฟาแก้วแรกของวันนะคะอันนี้เป็นคิโนซากิเบลนเอธิโอเปียสเปเชียลตีเดี๋ยวเราก็จะนั่งรถเยวยาวๆไปนะคะรู้สึกว่าสต๊อปต่อไปนะ่าจะเป็นแวรเอาท์เล็ตนี่ก็คือมื้อเช้านิดหนึ่งละกัน ก็มีมันน่าจะเป็นเหมือนมันเชื่อมอ่ะน่าก,กินมากของกินเยอะมากสรุปเ,เ,เลือกเป็นเบอร์เกอร์แต่เป็นเบอร์เกอร์อะไรคอมเมนต์ไปนะคะชิมว่ามันคือเบอร์เกอร์อะไรมาว่าหมูหรือกุ้ง น่าจะหมูแล้วก็ไก่ซอสอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะร่อยหมูปิ้งแต่อร่อยอ่ะ ความหนาวตอนนี้ให้เท่าไหร่โอ้โห oh. <laughs> oh, อยากให้แดดอยู่นานๆมันหนาวอะ่ะลมมาลมหนาวลม ตอนนี้เราก็อยู่ที่พรีเมียมเอาท์เล็ตนะคะที่โกเบกินอะไรไหมคะยังไม่ค่อยหิวมาหิวหรอเล็กๆกินเล็กๆได้จริงๆตอนแรกไม่ได้อยากได้อะไรแต่ว่าตอนนี้อยู่ดีๆได้รองเท้ามาแล้วคู่หนึ่งนิวมาลานถูกมากคือ tax free แล้วก็เหลือคู่ละประมาณ2,500ก็เลยเเชื่อเรื่องรองเท้าเลือกคนใหม่ สียังไม่ใช่เธอก็ต้องเลือกว่าเธอจะเอาสีหรือเอาการความหนาวแต่สีดำที่เขาให้มานี่ก็สวยอันนี้มือไหนอันนี้เหรอมือบ่ายเดี๋ยวมือเย็นน่าจะเรื่องใหญ่อันนี้อะไรอะ่ะโอจิไม่อยากกินอาอกละานกับที่หนูกินที่สนามบินอันนี้อะไรอะ่ะ ข้างในเป็นใครบ้างป๊อเบอรี่อีกลูกน่าจะเป็นช็อกโกแลตนะใช่บ้านเรามีน้องแมวอยู่ที่เสื้อตัวนี้น